สวัสดีนะครับหมอบรรพตแพทย์แผนไทยนะครับนวดแก้อาการให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ และถ้าสมมติคุณลุงที่ปวดเมื่อยก็มานวดได้นะ นวดแก้อาการนะครับใช้มือตลอดนะครับ ลุงอะไรก็ไม่รู้นะครับปวดเมื่อยก็มานวดนะครับจะได้ผ่อนคลาย
ไป มันก็ไม่ได้มันไม่ได้ไปมันรู้สึกว่า ที่แค่มัน
เส้นกาละพาลีนะครับเราต้องย้ำลงไปลึกๆนะครับอาการที่ปวดหลังนะครับกาละพาลีก็ข้างขวานะครับ ถ้าเรานวดเพศตรงข้ามนะครับเราก็ต้องจะเป็นเบี่ยงมาลักษณะนี้นะครับ เพื่อความสุภาพหมอนวดไทยนะครับ นี่นะครับเบี่ยงออกมานิดหนึ่งนะครับจะเพศเดียวกันก็ได้ แล้วก็กดเอวนะครับ วันนี้ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าอยากใส่กางเกงสบายๆที่จริงก็ใส่กางเกงขายาว ใส่ขายาวไม่ไหวนะครับร้อนมากๆ เสร็จแล้วเราก็ตั้งขาขึ้นนะครับ พักหัวไหล่ยืดกล้ามเนื้อ แล้วก็มาหัดขาเฉียงอีกรอบหนึ่ง นะฮะ จังหวะที่สอง สำหรับผู้สูงอายุนะครับต้องเอารองหัวเข่าไว้นะครับป้องกันสะโพกเคลื่อน ที่นี่รับสอนด้วยนะครับ หลักสูตร 150 ชั่วโมง สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนหมอได้นะครับ เปิดร้านนวดเพื่อสุขภาพได้นะครับ สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพ เบอร์โทรศัพท์ 0882756697 นะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยโน้มลงอย่างนี้นะครับ ระวังสะโพกด้วยนะครับ ไม่ว่าวัยรุ่นก็ช่างนะครับ ถ้าสะโพกเคลื่อนออกมาแล้วจะทำการรักษายากนะครับ เสร็จแล้วเราก็เหยียบขาให้ตึง ล่องนิ้วตำแหน่งนี้นะครับ ป้องกันจุกเสียดแน่นหน้าอกได้ด้วยนะครับ นวดเป็นร่องๆนะครับ ที่นี่มานวดกับผมนะครับ ไม่มีศอกมีเข่ามีนิ้วล้วนๆฝ่ามือล้วนๆนะครับ แล้วก็หันหน้าลงปลายเท้า เส้นสันหน้าแข้งด้านนอกนะครับ มือข้างซ้ายวางจุดมือขวากดทับ นับ1 ถึง 10ไปในใจนะครับ ใครอยากได้ความรู้เข้ามาเรียนครับ อยู่สุขุมวิท 101/1 นะครับ ซอยวัฒนธรรมสาธิต 57 โค้งตัวเอส เล็กๆน้อยๆจากสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนะครับ อาการปวดหลังนะครับ ต้องเน้นที่สันหน้าแข้งด้านนอกให้เยอะนะครับ เสร็จแล้วเส้นที่3กี่นาทีครับ
5 นาทีละ
พอ
โอเค